สวัสดีครับพบกับผม WolfDoll Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม อ่า ตอนนี้เป็นตัว demo อยู่นะ เป็นเกมที่ชื่อว่า Eternal Black Survivor นะครับ ใช่ป่าวะ เออ Eternal Eternal Black Survivor นะครับ ตอนนี้เป็น demo อยู่นะ เกมนี้เคย เกมเนี้ย เป็นเกมที่พัฒนามาจากเกม Black Survivor ที่ อยู่ในมือถือนะ ตอนแรกอ่ะมันเป็นเกมมือถือก่อนเว้ย เป็นเกมแนว point and click นะ เป็นเกมแนว point and click อ่า เดินตาม map แล้วก็สำรวจของ แล้วก็ craft ของขึ้นมา แล้วก็เอาไปสู้กับศัตรูนะ ซึ่ง เหมือนเหมือน พับ จี เลยเป็น พับ จี แต่แบบเป็น MOBA พับ จี นะ จากนั้นน่ะ เมื่อสักประมาณ ปีปีกว่าๆจากนั้นจากมือถือใช่ไหมมันก็มาลงใน Steam เว้ยซึ่งลง Steam เป็นรูปแบบเดียวกันนะเซิร์ฟเวอร์ก็เดียวกันเป็นมือถือกับ Steam อะเล่นร่วมกันเจอไปเจอกันได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าเจอกันเปล่าแต่ว่า มีช่วงหนึ่งที่ผมเล่นกับเพื่อนแล้วผมเล่นมือถืออะแล้วเพื่อนก็เล่นในคอมก็ก็เจอกันนะเออโดยไม่ต้องใช้อีมู จากนั้นให้หลังสองปีนะครับ เกมได้มีการพัฒนาจนกลายเป็นแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ ตอนนี้เป็น demo จากที่ที่จากที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้เป็นตอนนี้เป็น demo ซึ่งตัว demo อ่ะ ดูดิ คือตัว demo อ่ะตอนนี้ทำเป็นแนว MOBA ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าเป็น MOBA แนว Power ก็คือไม่มีทีม คุณจะไม่มีทีมเลยนะ แต่ว่าผมแนะนำผมผมรู้ว่ารู้สึกว่ามันต้องมันสามารถสร้างทีมได้เห็นปะ ตอนนี้มันสามารถสร้างทีมได้ แต่ว่าตอนที่เล่นจริงๆอ่ะถ้าคุณเล่นในมือถือเล่นภาคเก่าอ่ะภาคเก่ามันจะคุณจะมาคนเดียวนะ คุณจะไปทีมไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ อ่ะวันนี้ผมจะไม่ไม่นำตัวละครนะเพราะนี้เป็นตัว demo อยู่คุณสามารถลองทุกตัว มีแจ็คกี้ อายะ ฟิโอล่า แม็กนันแม็กแม็กแม็กนัทจ้ะแม็กนัทซาฮี นาดีนฮยอนอู ฮาร์ด ไอซอน หลีไต้หวัน หลีไต้หลิน เออ ไต้หวัน <laughs> หลีไต้หลิน ยูกิ แล้วก็ไฮเยจินนะครับ ซึ่งตัวที่ผมถนัดอ่ะยังไม่มาเว้ย ตัวที่ผมเล่นเล่นจริงๆในเซิร์ฟในเกมเก่าอ่ะยังไม่มา แต่ตอนเนี้ยผมจะพามาดูตัวที่ คิดว่าน่าติด meta นะ อ่ะตัวซาฮีผมก็เล่นเป็นนะ จาก
If it is God's calling,
จากอ่าจาก
gladly execute it.
จากเกมเก่า อ่ะพูดคร่าวๆก่อน ตัวเนี้ยเกมเนี้ยหลักๆก็คือระบบการ craft ของนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีอาวุธที่มันถนัดไม่เหมือนกัน อย่างของซาฮีเป็นอาวุธขว้าง อาวุธข้างก็ผสมก็ตามนี้นะครับ อาวุธขว้างเป็นอาวุธโจมตีและที่แรงสุดในเกม แต่ว่าจะมีวันหมดนะ คือใช้แล้วมีหมดวันหมดไปอ่ะ เวลาคุณจะทำอาวุธประเภทนี้คุณต้องมีเยอะๆ เยอะมากๆจริงๆ หรือว่าใช้สู้ศัตรู แบบน้อยจริงๆอ่ะ น้อยครั้งที่จะใช้สู้ศัตรูจริงๆอ่ะ ลองลงมาก็ไม่ใช่ไม่ไม่หมายถึงอย่างนั้นหมายถึงใช้โจมตีศัตรู แบบ late game จริงอ่ะ late game จริงหรือว่าใช้จนแบบใกล้จะหมดแล้วค่อยไป craft เพิ่มมันจะได้อาวุธกลับมาใหม่นะได้แบบได้จำนวนเพิ่มกลับใหม่ก็ไม่รู้ทำไมได้เพิ่มมาใหม่กันนะ อ่ะต่อไปสายอาวุธประชิดนะครับมีขวานดาบหอกง้าวอะไรก็ว่าไปซึ่งในเกมมีเยอะมากอย่างของแจ็คกี้ถนัดอาวุธประชิดพวกดาบเลื่อยมีดขวานขวานเนี่ยเป็นขวานแบบปลาก็มีนะเป็นมีทั้งแบบปลา มีทั้งแบบ อ่าแบบใช้โจมตีธรรมดาแล้วก็สายหอกก็มีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าสายหอกมายังอ่ามาแล้วนะครับสายหอกมาแล้ว แล้วก็สายปืนปืนมีสามแบบก็คือมี ปืนพกปืนไรเฟิลแล้วก็ปืน sniper นะครับมีสามแบบเหมือนกัน หรือถ้าเผื่อคุณไม่ไม่เก่งพวก ปืนหรือพวกอะไรมีสายกับดักก็มีอย่างไอซอนมีสายกับดักนะครับวางกับดักได้กับดักก็ craft ได้เลยในเกมแล้วก็สายหมัดสายหมัดนี่จะค่อนข้างแหวกแนวหน่อยคือจะ damage เบาตีแรงแต่ว่าจะมี option เสริมไหมบางตัวนี้ก็จะมีเห็นว่าตัว option เสริมพวกขยายลดลด skill ลด cooldown ขยาย skill อะไรอย่างเงี้ย อ่าเรามาก็ธนูธนูเกมนี้จะมีสองแบบเหมือนกันนะคืออาวุธในเกมเนี้ยเยอะมากๆแต่ว่าคุณอ่ะต้อง craft เอาแล้วของที่ craft อ่ะมันก็ต้อง มีทรัพยากรจำกัดคือคุณต้องไปแย่งกับผู้เล่นคนอื่นนะเออหรือถ้าคุณคิดว่า อ่าต้องฆ่าคนอื่นอ่ะเออฆ่าแล้วก็ยึดของมาเหมือน พับจี เป๊ะๆเลยนะครับเกมนี้เหมือน พับจี เป๊ะๆเลย อ่าจากนั้นมาดู skill ตัวละครนะครับจากที่คุณดูไปแล้ว skill ตัวละครในเกมเนี้ยมันจะมี
Is it time for hide and seek?
สี่มันจะมี สี่แบบแล้วก็นับจากอาวุธที่เราใช้ประจำด้วยเป็นห้าแบบนะครับอ่าอย่างของเนี่ยอันนี้เป็น skill ก็คือเป็น MOBA เลยอ่ะผมยังไม่อธิบายตอนนี้ผมทำรีวิวแยกจีคราวหลังนะตอนนี้ผมจะพาคนมาดูระบบของเกมคร่าวๆก่อนผมจะปรับเป็น อ่า เล่นตัวที่ผมถนัดก่อนนั้นอ่าตัวอะไรเอายาอายาก็ได้
Criminals?
อ่าตัวไหนดีวะ
Where?
If it is God's calling, I'll gladly.
อยากดูไหนเป็นพิเศษเปล่า
Let the hunt begin.
ผมเอาเป็นนาดีนแล้วกันเพราะว่านาดีนอ่ะมันเป็นธนูกับหน้าไม้ไงซึ่งธนูกับหน้าไม้อ่ะมันสามารถลงจุดที่เราไม่สามารถไป ลงจุดที่เราไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นเขาอะเข้าใจป่ะแล้วก็ ตอนนี้เกมเป็น demo อยู่ซึ่งจะเปิดจะเปิดให้เล่นเป็น ระยะเวลานะซึ่งตอนนี้มันนอกระยะเวลาการเล่นนะซึ่งผมก็สามารถเล่นแต่กับ bot อย่างเดียวอ่ะกับ bot ผม เล่นกับ bot อย่างเดียวใช่ไหมอ่ะโหมด bot เล่นคนเดียวแล้วกันอ่ะเป็นยากไปเลย หรือจะถ้าคุณจะเลือกดูระบบภายเกมก็ปรับเป็นกลางหรือทั่วไปก็ได้นะแต่ว่า ผมเล่นมา อันนี้เอาจริงนะเกมเนี้ยผมเล่นเป็นครั้งแรกนะหมายถึงตัว Black Survivor อันเนี้ยผมเล่นเป็นครั้งแรกแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นในมือถืออะผมเล่นมามันบ่อยแล้วผมเลยรู้ว่าของอะไรครับเป็นอะไรซึ่งอันเนี้ยผมเล่นแบบยากสุดที่ดูเลยแต่ว่าผมเล่นเกม MOBA อันเนี้ยเล่นหมายถึงเล่นเกมเกมเนี้ยเป็นครั้งแรกนะซึ่งถ้าเผื่อตายตั้งแต่ตอนต้นเรื่องก็ต้นเกมก็คือ ก็ขออภัยด้วยนะคือเล่นมาครั้งแรกจริงเกมเนี้ยเล่นครั้งแรก หมายถึงเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่เป็น MOBA เนี่ยเล่นมาครั้งแรกแต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่เป็น point and click อะเล่นมาเล่นมาจนแบบ rank โหไปไปช้างไปนู่นนี่นั่นไปจดจิ้งจอกอะไรแล้วนะอืม อ่ะ เริ่มแรกเกมจะให้เราเลือกระหว่างธนูกับหน้าไม้นะครับซึ่งสองอันเนี้ยใช้งาน ต่างกันนะ ธนูจะไกลกว่าแต่ว่าหน้าไม้จะเร็วกว่าผมเลือกหน้าไม้แล้วกันจุดที่ลงอ่ะควรจะ ถ้าเผื่อเราเลือกหน้าไม้จุดที่ลงควรจะเป็นพวกอ่าถนนโรงแรมวัดอะไรประมาณนี้นะพวกเอาครับของอ่ะผมจะลงเป็นวัดแล้วกัน หวังว่าจะไม่เจอใครนะมีคนลงกับผมด้วยปะถ้าเป็นจุดสีแดงคือมีคนลงกับเราด้วยนะต้องระวัง ธนูนี่มีผลเพิ่มเติมจากสัตว์ป่า
The experiment will now
นะ
One step ahead.
begin.
อย่างแรกหลังจากคุณเริ่มเกมมาคุณควรหาของก่อนนะ up skill ด้วย โอเค
Watch your
เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเราควรจะหนีก่อนนะ เสื้อนะครับกระเทียม กระเทียมขนมทำขนมปังกระเทียมได้นะนี่เราก็ craft ของแล้ว craft ของ
Does this need to be polished?
craft ของเรา ได้อี
I don't think so.
พีเพิ่มเลยนะ สัตว์พวกนี้ยังสู้ไม่ได้เพราะเราเวลน้อยอยู่นะครับภาพเดินหาของก่อนเนาะ อ่ะนี่ อันนี้เป็นของเป็นเครื่องประดับถ้าจำไม่ผิดนะ
This was pretty easy.
แล้วก็ด้านขวามันจะบอกด้วยว่าเราต้องการของอะไร
Branches are useful in a lot of ways.
มั่งนะครับ ถ้าเบื่อของที่มันไม่ต้องการก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บก็ได้นะมันเสียเวลาเกมนี้ต้องทำต้องทำเวลาก่อนก็คือแข่งกับตัวเองอะแหละ
Wait.
โอเค
I won't miss.
มีเสียงปืนก็คือเขาก็เริ่มสู้กันแล้วนะ
It's the most effective hunting method. Where is my
ผมยังไม่อธิบาย skill นะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเขาหลัง
Pew pew. Take aim. Fire.
สู้เขาไม่ได้นะครับตอน นี้
Done setting up.
อายาก็โหดอยู่นะเป็นปืนกลด้วย สู้ไม่ได้สู้ไม่ ได้
You won't have time to dodge.
Nice place to spend some time alone.
บอทนี่มีของเร็วกว่าผมพอสมควรเลยเนี่ยเขาถึง นี่วิ่งวิ่งวิ่งเร็วพอสมควรเนี่ย
A quiet avenue. How ironic.
ถามว่าทำไมผมไม่สู้เขาสู้ไม่ได้นะตอนเร็วน้อยอยู่อะแล้วบอทมันเก่งค่อนข้างเก่งนะเราค่อยไปสู้กับตอนกับเขาตอนหลังๆก็ได้นะ
It's humid and muddy over here.
อ่าก็ถ้าคุณแบบอยากรู้ว่าของตรงไหน drop ตรงไหนก็กดที่ของกดที่ item ก็ได้มันจะบอกด้วยนะ
The air supply will be dropped within the next minute.
เนี่ยอยู่ที่ โรงแรมเห็นปะ ถ้าเผื่อมันไกลก็หาของชิ้นอื่นก็ได้อย่างเงี้ยผมจะไปโรงพยาบาลก่อนนะเพราะเพราะเหล็กอยู่ที่โรงพยาบาลนะ มีทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ แวะหาของก่อนไม่มี โอ้เจอตัวนี้ด้วย
Over there.
หนีก่อนนะครับตัวนี้มันโหดนะฟิโอล่า ฟิโอล่าเป็นสาย ประชิดที่ค่อนข้าง
It's humid and muddy over here.
ดุเลยนะถ้าถ้าเผื่อไม่ไม่คิดถ้าคิดว่าไม่ไหวเพิ่งไปสู้เขาตอนต้นเกมนะ ตัวเราอ่ะตัวตัวนาดีนอ่ะเป็นตัว late game นะ passive ก็คือยิ่งฆ่า
Can I treat my wounds around here?
ยิ่งฆ่าตัวอ่าตัว monster เนี่ยตัวพวกเนี้ย เราจะยิ่งเก่งขึ้นนะซึ่งตอนแรกๆเราฆ่าเราทำอะไรไม่ได้เลยแรกๆเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ หนีก่อนทำได้แค่หนี อ่าเจอแล้วครับ
I want to test this out.
อ่า
A new area has been
Can I treat
ยิ่งเรา craft
restricted.
my wounds around here?
ของได้มากเท่าไหร่ก็จะนี่นะครับยิ่งทำให้เราเลเวลเยอะขึ้น จะสังเกตว่าตอนนี้ผมไม่มีไม่มีพวกของไอ้นี่เลยนะ ของแบบ พอจะต่อกรเขาได้เลยดูผมดูด้วยตาก็รู้อะ พอดูคุณสังเกตที่อาวุธอาวุธผมไม่มีอะไรเลย
Let's hope it's a nice item.
อันนี้เป็นกับดักนะครับ ถ้าเผื่อเราเล่นตัวไอ ซอน กับดักมันจะค่อนข้าง
We will get caught.
มันจะมันจะวางไวอ่ะ เออมันจะวางไวอ่ะ
Can I treat my wounds around here?
วางตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะติดกับง่าย กว่า
Traps are the most basic part of hunting.
ผมไม่แน่ใจว่ามันติดกับตัวเองได้ไหมนะ
Why? Go.
Why go
It still smells like disinfectant.
สู้ไม่ได้ครับตอนนี้ หนีก่อน
I never really understood the custom of building graves.
เมื่อออกมา จาก ระยะของการโจมตีมันจะกลับไปที่เดิมนะเพราะงั้นไม่ต้องกลัวพวกนี้ อ่าเป็นพาเป็นน้ำเย็น
I want to test this out.
แนะนำให้อัพพวก skill โจมตีไว้ก่อนนะเผื่อไปเจอแบบลาดเอาไปลาดชาวบ้านเขาได้ passive เพิ่งไปเอา อ่าได้แล้วเหล็ก
I want to test this out.
เดินไปเรื่อยก่อน ถ้าเหล็กอะ craft มันจะมีสองชิ้นนะ craft ต่อเป็น craft เป็น อย่างอื่นต่อได้สองต่อเนื่องนะครับ
This turned out great.
ไม่ต้องรีบ ผมไม่ได้ เหมือนกันว่าอันเนี้ยทำเอาไว้ทำอะไรได้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
I'd better take a closer look.
เพราะว่าตัว point and click มันไม่มีนะทำไมไม่เก็บ airdrop ล่ะเพื่อ
There's no reason for me to linger here longer.
ก็ผมจะหาของก่อนไง airdrop เก็บอย่างก็ได้ ไม่ต้องรีบ
A survivor has been eliminated.
อ่า ของ
The air supply will be dropped within the next minute.
มาถึงก็ได้ rare เนี่ยของ rare เนี่ย
Let's use this as it is.
สังเกตสังเกตจากของได้นะ ถ้าเผื่อมันเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าคือมันเป็นของที่ดีมากๆเลยนะอ่านตี ก่อน
Howl with me.
A survivor has been eliminated.
อ่าต้องหา ลวดเปียโนใช่ไหม อันนี้นม
A survivor
This place
เก็บไว้ก่อน
has been eliminated.
means nothing to me.
โอเคเนี่ยผมไม่รู้ไม่ได้มันทำอะไรได้นะ ใช้งานคอนโซลใครรู้ก็บอกเลยนะ
I'd better take a closer look.
ตอนนี้พลังโจมพลังป้องกันผมค่อนข้างเยอะนะแต่พลังโจมตีผมด้อยมากเลยตอนนี้ต้องการอะไรที่เป็นพลังโจมตีมากเลย อ่าหาลวดไม่เจอแฮะ
In the end,
ลวดอยู่แบบนี้ใช่ไหมน่าอยู่ข้าง
everyone just becomes one with the soil.
ล่างโบสถ์น่าอยู่โบสถ์สุสานไม่น่าใช่ น่าอยู่ข้างในโบสถ์นี่แหละลองเข้าบนในโบสถ์ดู
A new area has been restricted.
อ่าอันนี้คราฟของใหม่ได้นะเดี๋ยววางของก่อน อ่าวางวาง
A survivor has been eliminated.
อ่าเป็นเกาะครูเสดนะ ยิ่งของดีก็
I made it quite well, if I say so myself.
คราฟนานนะแล้วก็จะได้ อี พีหลังจบค่อน ข้างเยอะนะ
There's no reason for me to linger here longer.
อ่ะ ทีนี้ผมก็หาแค่ลวดใช่ไหมไม่ต้องหาของอะไรแล้วอ่ะเจอแล้วครับ
A survivor has been eliminated.
อ่าทิ้งดินประสิว
There are only ten survivors remaining now.
ลงไป เก็บไว้ก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทับทำอะไรต่อเปล่า อ่าต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องหาต่อไป อ่าเหล็กนี่ก็อัปราคาไปแล้วนี่
A survivor has been eliminated.
This turned out great.
This is pretty great. One less target on the island. Let's hope it's a nice item.
ใช่ต่อไปเราควร ทำหมวก อู้หินวัวบาดของดีเนี่ยของหายากน่าของหายากที่สุดเลยเกิน เพราะว่ามันไม่ drop ทั่วไปไงไม่
A survivor has been eliminated.
drop ตามของทั่วไปไง ไปครับ
A survivor has been eliminated.
สุสานกำลังจะปิด อ่าไปที่ไหนแทนได้มั้งเนี่ย นี่แล้วกันไปป่าแล้วกันป่าน่าจะมีของที่เราต้องการเยอะกว่านะ นาดีน skill หนึ่งเต็มแล้ว up อย่างอื่นเลยก็ได้นะเนี่ยเราฆ่าสัตว์ได้แล้วตอนนี้เราฆ่าได้แล้ว
My arrow will pierce you.
ยิ่งเราฆ่าเราก็จะได้ stat เยอะขึ้นเห็นปะเนี่ย ยิ่งฆ่ายิ่ง stat เยอะขึ้น ก็คือเป็นตัว ที่ late game แหละ
I can rest a bit here.
Someone is consecutively eliminating survivors.
Load and fire.
skill เกมเนี้ยค่อนข้างเข้าใจยากเข้าใจเข้าใจง่ายๆนะเข้าใจยากเข้าใจง่ายๆนะก็คือ
Sorry, my friend.
ไม่ซับซ้อนอ่ะ
The air supply will be dropped within the next minute.
แต่ว่า ช่วงหลังอ่ะช่วงแบบ หลังๆเกมจะเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วพวก skill อะไรเงี้ยแบบไม่ใช่หลังๆเกมแบบ ตัวละครตัวหลังๆมันเริ่มซับซ้อนขึ้นแบบเข้าใจยากขึ้นอะไรเงี้ย
Where is my prey?
อ่ะหมวกอยู่ไหน ไปโรงเรียนเราแป๊บไปโรงเรียนหน่อยเนี่ย ตอนนี้ เราค่อนข้างค่อนข้าง
The forest makes me feel at home.
มั่นใจว่าสามารถสู้ใครก็ได้แล้วนะ ไม่โดนเฉย
This is for my survival.
อ่าปิดแมปไปก่อนรบกวนตา
My arrow will pierce you.
หนัง มีมีโอเค สังเกตว่าตอนที่ผมกำลังเดินเดินอยู่อะเราจะได้
I think I can rest a bit here.
อี เอ็กซ์ พี เรื่อยๆด้วยนะ
My arrow
อี เอ็กซ์ พี เรื่อยๆก็คือตัวสีฟ้าเนี่ย
will pierce you. This is for my survival.
ยิ่งเราเดินก็จะใช้พลังงานตัวสีฟ้าไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องใช้ละ เห็นปะมันใช้ตัวพลังงานสีฟ้าไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิด อยากได้ เอ็กซ์ พี ก็ต้องให้พลังงานนี้เต็มตลอดเวลานะ
What's this?
A new area has been restricted.
ศิลาจันทรา
The next restricted area will be shortened due to the small number of survivors remaining.
ดีนะโรงเรียนไม่ได้ ติด แล้วก็สังเกตว่า พื้นที่จะเป็นสี แดงเห็นไหมครับพื้นที่ สีแดงก็คือเหมือน พับจีเลยก็คือเหมือนวงวงบีบอะเออ
Someone is consecutively eliminating survivors. There are only five survivors remaining now.
คล้ายๆวงบีบ กล่องสีเขียวหรือเปล่า ไม่มีฮะ อืมขาดได้ วางก่อน
Let's use this as it is.
มันซับมันทับกันเหรอ
My arrow will pierce you.
ทำมาไตลงนะครับ ไม่นะ ไม่น่าขาวเลยนึกว่ามันจะเป็นมือไงส่วนมือเป็นส่วน อื่นแทน
Let's hope it's a nice item.
เนยนะครับ ผม ต้องหาหมวกใช่ไหมนี่ยังไม่เจอหมวกเลยเนี่ย
I'd better take a closer look. Watch your head.
เกมค่อนข้างน่ากลัวนะถ้าถ้าทำเกมแนว
My teachers were the leopards, wolves, and lions.
แบบซอมบี้น่าจะน่าจะ สนุกกว่านี้นะอ่าโอเคเจอแล้ว อ่าทิ้งประสิวไปโอเคเก็บมา โซ่ สังเกตว่าสี
The air supply will be dropped within the next minute.
แดงนี่คือเราไปไม่ ได้แล้วนะ
My arrow will pierce you.
สีแดงนี่คือเราไปไม่ได้แล้วนะไปได้แค่ไปเฉพาะได้แค่ที่เป็น อันนี้ทิ้งเลยก็ได้มั้ง ไปเฉพาะได้ที่ที่เราเป็นสีเหลืองสีส้มสีส้มนี่คือกำลังจะปิดนะแมปกำลังจะปิด อ่ะเมื่อกี้เราที่อ่ะเก็บไปอ๋อโอ เค
For me, school is just annoying. Let's use this as it is.
อ่ะ
Stronger
อันนี้คือถ้าเราเกิดเราใช้ crossbow ไปเรื่อยๆทำให้เรายิงได้ดีขึ้นนะ
and more stable.
ไม่ยิงได้ดีขึ้นแหละก็ก็เพิ่มความสามารถแหละของ crossbow แหละ อ่าโซ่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 
Isn't it stuffy gathering here in one place,
ไม่ใช่ดิโซ่ต้องไป ข้างบนอีก map สิเออไม่ใช่
sitting together?
map นี้ ทำตีก่อน
There wouldn't be any enemies hiding here.
airdrop ตรงนี้นะครับ
It's the most effective hunting method.
มีคนตายด้วย อ่าผมยึดอะไรเขามาได้มั่งเนี่ย ยึดโล่ได้
A new area has been restricted.
ดอกไม้ได้ โอเคมาแล้ว airdrop มีของให้เราตามหาหรือ ไม่
Let's hope it's a nice item.
ดีกว่า อ้าวนี่เป็นส่วนรองเท้าเหรอ อ่าถ้าเป็นภาคถ้าเป็นภาคเก่านี่เป็นเป็นส่วนไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเป็นส่วน
There wouldn't be any enemies hiding here.
เก็บนี้ก่อน ก็ได้ไม่เป็นไร
My arrow
ถ้าเป็นภาคเก่ามันเป็นส่วนเครื่องประดับไม่ใช่เหรอส่วนมือไม่ใช่เหรอ
will pierce you.
อ่ะตอนนี้มันสู้หมีแหละ
Take aim at the target, load, and fire.
พิมพ์เขียวว่ะ เราต้องหาโซ่ ถังขยะมีไหม ไม่มี เนี่ยที่ผมพยายามกักของไว้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่า
Watch your
เพราะว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อมีคนอื่นมาเก็บอ่ะมันมันใจ นี่ เว้ยมันเขาจะเอา
This is for my survival.
คือของมันพวกเก็บของที่อยู่ตามฉากอ่ะถ้าเราเก็บไปแล้วคือมันหายมันจะหายไป
I will not lose my way.
เลยนะเว้ยก็คือเราเหมือนเรากักของไว้อ่ะให้เขาไม่ได้ของที่เรามีอ่ะ เข้าใจปะน่าจะเข้าใจนะ อ่ากักกักของกักยาก่อน ก็คือของมันมีแค่จำนวนจำกัดอ่ะมันไม่ได้มีแบบคนมาเปิดใหม่ก็จะก็จะไม่เจอแล้วประมาณประมาณเนี้ยอืม
The air supply will be dropped within the next minute.
ทำอะไรอ่ะ อ๋อหมวกบา เล่ไม่เอา
There wouldn't be any enemies hiding here.
โซ่อยู่ไหนโซ่โซ่โซ่ กินเลยแล้วกัน ถ้าโซ่ไม่เจอนี่โอกาสโอกาสที่จะพังศูนย์เนี่ย อ่า ฆ่าหมี ก่อน
Watch your...
เผื่อ drop เผื่อมีโซ่
This is for my survival.
ไม่มีโซ่โซ่อยู่ไหน อ่าปิดปิดมาก่อนรำคาญเฮ้ยเจอแล้ว แต่ผมมีน้ำเย็นนะดิ
Not too bad.
Not too bad
To use what I learned in the forest.
อ่ะตอนนี้ผมพร้อมบวกแล้ว พร้อมบวกมากๆแล้ว แล้วก็ต้องหาแผ่นซีดีถ้าจำไม่ผิดนะ หาแผ่นซีดี อ่ะ มันอัพ
A new area has been restricted.
แบบกำลังจะปิดแล้วนะ
Take aim. Fire. This is for my survival. This is for my survival.
ไปหาไฟกันดีกว่า พูดเข้ามาเลย
I'd like to see them get caught in
Survivor has been eliminated.
Pierce them.
อืม โอ้ ของดี ของดี
Someone is consecutively eliminating survivors. Two last survivors remaining.
My arrows will zip down this alley.
อ้าว
The law of the jungle. I was stronger than everyone else.
ชนะเฉย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ กับแมตช์แมตช์หนึ่งนะ นี่ผมเล่นแบบยากสุดเลยนะ เล่นแบบครั้งแรกด้วย แต่ว่าเพราะว่าผมจำของจากภาคที่แล้วได้ว่าต้องคราฟเป็นอะไรมั่ง เกมเนี้ยถ้าเผื่อคนไม่เล่นใหม่ๆ อาจจะแบบงงๆอยู่นะว่าเกเอ้ยมันเล่นยังไงอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งก็เรื่องแปลกไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ปกติผมก็เล่นแบบตอนเล่นแรกๆผมก็งงๆเหมือนกัน แต่ว่าพอเล่นไปสักพักมันก็จะจำได้เองนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ เออ ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าสนุกกันไหมหรือว่าชอบเกมนี้โดยส่วนตัวกันเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมชอบเกมนี้มากๆนะ แต่ว่าที่ผมอะเลิกเล่นจากเลิกเล่นเกมนี้จากมือถืออะเพราะว่าพวกเกาหลีมันเก่งจริงเว้ย เออเจอพวกเกาหลีคือพวกที่เล่นกันเก่งอะแล้วแบบเกม point and click อะเราหลบเราอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็น MOBA เออผมจะมีอ่าผมมีทักษะจาก MOBA อยู่จากโอเมลจิอารีนาจาก แอล แอล จากฮอนจาก .A หนึ่ง .A สอง จากอ่า Hero of Storm คือเล่น MOBA เล่น MOBA มาเกือบทุกเกมที่มีที่ประเทศไทยเคยมีข่าวแล้วเออง่ายๆ ก็ค่อนข้างมั่นใจในฝีมือตัวเองแต่แต่ไม่ถึงแบบถึงขั้นแบบอ่า Faker ขั้นแบบในในตี้ในในวันในวันเทสอะไรสักอย่างเลย <laughs> เออไม่ถึงขั้นนั้นหรอกท็อปสันอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นท็อปพวกนั้น แต่ว่าเล่นได้พอสมควรอ่ะกิจงงกิจงายอะไรเงี้ย แอล วี อะไรเล่นหมดแล้วเออแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นกิจงายหรืออะไรอย่างงี้ที่เก่งๆแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเผื่อชอบเกมนี้ก็ลองดูนะตอนนี้เกมมันให้เล่นฟรีอยู่นะ demo แต่ว่าในอนาคตอ่ะก็คืออาจจะมีปลดล็อกตัวละครเนี่ยเนี่ยซึ่งผมคิดว่าตัวละครแต่ละตัวเก่งไม่เหมือนกันนะ ซึ่งแล้วแต่ tier แล้วแต่ว่าคนจะชอบตัวไหน ซึ่งเกมนี้มันดีมากๆเลยนะ เออ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็ เออ เร็วๆเนี้ยผมอาจจะลอง ผมอาจจะลองเปิดแบบอ่าอะไรนะ เปิดแบบลองรับรายได้ดูอะแต่ว่าไม่รู้มันจะได้รายได้เยอะไหม เขาบอกว่าหนึ่ง หนึ่งคลิก หนึ่งคลิกที่เข้ามาดูก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บาท ไม่รู้ ไม่รู้แพงพายรายได้ได้ไหม ก็คือประมาณ หนึ่งพัน คลิกอะได้หนึ่งบาทเว้ย ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม ถ้า ถ้าเผื่อทุกคนสดคิดเห็นไงก็ ทีเดียวขัดแล้วลิ้นพันแล้ว ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างให้นะว่าเกมนี้เป็นไงหรือว่าน่าสนใจขนาดไหนก็ เดี๋ยวชมได้นะถ้าเผื่อชอบเกมนี้ผมจะได้ทำอีกเยอะๆเลยโอเคนะเออหาเขากำลังหาคอนเทนต์อย่างอื่นนอกจาก One Punch Man นะเพราะว่า One Punch Man อ่ะผมรู้สึกว่ามันไปเปื่อยแล้วอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามาคุยกับผมทุกคนทุกคนมาคุยกับผมหมดเลยเว้ยบอกว่าเกมมีแค่นี้หรอโอ้โหผมก็ไม่รู้จะตอบไงเกมก็มีแค่นี้จริงๆอะเนาะ อืม ถ้าทุกคนสนใจก็มาเล่นกับผมได้นะเนี่ยสร้างทีมเล่นกันได้โอเคนะ ขอคุณคนโชคดีครับแล้วก็ไม่เกลือกันนะ